มีชายผู้หนึ่งได้กล่าวไว้ว่าเขารักในบึงพิษมาก จนก็ต้องเอามาใส่ในเกม Elden Ring Dark Souls ต่างๆ นานา และแน่นอนผมมีอะไรจะบอกเขา โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม ElectorDash นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมที่ผมจะมาเล่นในครั้งนี้คือเกม Elden Ring ซึ่งเกมนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยเอาตามความจริงก็คือผมเล่นแค่เกม Dark Souls 3 Elden Ring ยังไม่ได้ซื้อ ก็ช่วงนั้นก็คุณก็รู้ดีนะครับว่าช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเกิดการแฮ็กเซิร์ฟเวอร์เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยต้องปิดโหมดออนไลน์แบบถาวรไม่มีกำหนดนะครับผม ซึ่ง <laughs> นั่นแหละ กูได้เล่นจบเป็น คนสุดท้ายนะครับ นานมากกว่าจะได้เล่นนะก็นั่นแหละ เพราะว่ากว่าจะได้เล่นกับเพื่อนก็ปาไปประมาณหลายปีนะครับ โอเคกลับเข้าเรื่องกันต่อ Elden Ring เนี่ยเป็นเกมที่ผมเล็งไว้ตั้งนานแล้วว่าจะเล่นกับเพื่อน ปัญหาก็มีแน่นอนนะครับ ว่าเล่นไม่ได้ เพราะอะไร เพราะหนึ่งเลยคือไกลมาก ถ้าจะเล่นด้วยกันคือไกลแบบไกลโคตรๆเลย คือไกลแบบชั่วโคตรเลยแล้วกันนะครับ คุณนึกสภาพว่าคุณไปจอยเซิร์ฟเวอร์เพื่อนใช่ไหมครับ คุณขี่ม้าไม่ได้ แต่คุณต้องวิ่งจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งที่โคตรแบบไกลของโคตรไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกับเพื่อนก็เลยลงขันเดียวกันดีกว่านะครับ <laughs> ลงเรียกว่าลงขันเดียวกันดีกว่า เฮ้ยเราจะเล่นด้วยกันยังไงดีโดยที่ไม่ได้เพียนขนาดนั้น แล้วเพื่อนก็ไปเจอ mod นี้มาครับ mod นั้นชื่อว่า Seamless Co-op เป็น mod ที่จะสามารถเล่นด้วยกันได้ครับ โดยไม่ต้องผ่านตัว Official นะ เป็น mod เซิร์ฟเวอร์แยก ไอ้ mod ตัวนี้เนี่ยมีข้อดีคือตรงที่ว่าเราสามารถขี่ม้าไปที่ไหนก็ได้กับเพื่อนนะครับผม โดยที่ไม่ต้องใช้ไอเทม Official ที่เป็นเหรียญสีทอง แต่ปัญหาของไอ้ mod เวนี่ก็คือบอสทุกตัว มอนทุกตัว เลือดจะถูกคูณตามจำนวนผู้เล่นที่จอยเซิร์ฟเวอร์ก็นั่นแหละฮะ นั่นคือความ pain ที่ผมได้รับ และบอสที่ยากที่สุดในเกมนี้นะครับ ก็หนีไม่พ้นมารีเนีย ซึ่งมารีเนียคุณน่าจะสังเกตได้แล้วนะว่ามันโหดแค่ไหนเนาะก็ตามนั้น ซึ่งวันนี้ผมจะมาหวดบอสมารีเนียกับฟ็อกซี่นะครับผมก็จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเชิญรับชมคลิป suffer ต่อไปนี้ได้เลย
เดินไม่ได้ cutscene
ขอดู cutscene หน่อย
lag ไหมวะ cutscene อะ cutscene ชอบ lag อะ <laughs> แต่ตั้งแต่สู้บอสมามีแค่สองตัวไรขาดไอ้เชี่ยไม่โคตรแหลกเลย
เออโคตรแหลกเลยแม่ง drop เหลือ 30 เฟรม
ถ้ามารีเนียแหลกนี่แค่จะโอ้สู้ไม่ได้นะ
นางก็อยู่ดีๆของนางอยู่ดีๆก็ฟื้นคืนจากลม
ลม เราก็เสือกมา ลมมา จากไหนแม่ง
I dreamt for so long.
ที่นี่อับจะตาย ช่างยาวนานเหลือเกิน
My flesh was dull gold, and my blood
กายของข้าเป็นทองชั้นต่ำบัดเลือดของข้าเน่าบูด
rotted. Corpse after corpse left in my wake.
หลายหมื่นซากทับถม
As I awaited his return.
ข้าเฝ้ารอการกลับมาของเขา
Heed my words.
เจ้าจะได้ลิ้มลอง
I am Melania, Blade of Miquella.
มาเลเนีย ดาบของมิเคล่า
กูจะได้ยินเป็นร้อยครั้งแน่เลยเหี้ย
<laughs> จะอ้วก
อืม มาแล้วถ้าดาบมันเหมือนกับนั้นเลย
And I have never known defeat.
และการต่อสู้ที่ข้าไม่มีวันพ่าย
แน่นอนเออ
อ้าวแล้ว ช่วยกูด้วยต้องใช้ธุลีวิญญาณช่วยแล้วล่ะ
นั่น อือหือหลอกกูจริงด้วย <laughs> อุ้ย
โอ้โหมันดูดเลือดคืนหมดเลย
ดูดเลือดคืนหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่านี้
อุ้ยบอทเทอร์ฟอ
เฮ้ยฟันรัว
มันโดนใส่บอทตาย
ตาย
เลือดคืนมาเกือบหมดไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยโอ้โหโอ้โหซ้ำด้วย เฮ้ย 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 เฮ้ย
เป็นบอสที่ค่อนข้างโฟกัสนะเนี่ยกูยังไม่ค่อยสนเลย เป็นบอสโฟกัสมากมันไม่ตี มันไม่สนกูเลยอ่ะ
เฮ้ยยา
เป็นบอสที่โคตรโฟกัสไอ้เหี้ยไม่สนกูเลย
ไม่สนของนี่เลย เฮ้ยมันเล็งแต่กูจริงๆนะเนี่ย เฮ้
เฮ้ยท่า
ย
ไอ้เร็ว ท่าสองกบวิ่ง
กิ้งไม่ได้
ห้ามถอยหลังไอ้เร็วไอ้ท่าไอ้เฟสสามต้องมาข้างหน้าเร็ว
โอ้ย
ต้องหลบเข้าไปหามัน
โอ้ ยเฮ้
และกูตีมันไม่ได้
ย เฮ้ยโอ้โห
โอตีกูละโอ้ย
มากูไอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้มันเล็งแต่กูคนเดียวเลยอ๋อ
เหมือนตอนกูเล่นเดี๋ยวออมสินเลยมันไม่ตีออมสินเลยตีแต่ ไอตี แต่ออมสินไม่ได้ตีกูเนี่ย มันไม่เห็นกูเปล่าวะ
มันไม่เห็นฟ็อกซี่เหรอเฮ้ย เฮ้ย
ตีฟรี
ตีฟรี
มันไปหาเร็วจริงด้วย
โอ้ยโอ้ท่าสาม ถอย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 
ถ้าเกิดว่ามันไม่สดกูเลือดสายเลือดไหลได้แล้วเนี่ย เหี้ยมันไม่ตีกูจริงด้วยอะ
เอาอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห คุณพี่คุณพี่อ้า
Blade of Miquella.
โอ้โห
ชานี้มันตีกูยัง
มองแล้ว มองแล้ว ฟ็อกซี่อือหืออือหือ
โอ้โหอาวุธหนักเกินเหี้ย
อุ้ย
ไม่คุ้มเลย โอ้โหมัน
เหลือกี่ขวดแล้วฟ็อกซี่
จะหมดแล้วยัง
เฮ้ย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  โอ้โห เต็มหน้า กูเป็นวิญญาณนั่งดู
กูก็อาจจะตายเดี๋ยวมันโดดใส่กูบั้งเดียวกูก็ตายแล้ว
ไป แตก อ๋อเป็นฟ็อกซี่เดินมา
ก็กูเลยคนเดียวแล้วนี่ ใส่หมวกใหญ่
เหมือนอันนั้นอะคงเหลาใน Mortal Kombat เอาแต่มองไม่ดูเลยว่านางทำอะไรอยู่
Wait.
ช้าก่อน โอ้โห
ไม่ไหวเลือดก็เหลือน้อยเกินไป
โอ้โห
The scarlet bloom flowers once more.
บุพาวแดงที่บางอีกครั้ง
โอ้
You will witness true
แต่จะได้จับพบ
horror.
ความน่าสะพรึงอันแท้จริง
โอ้โห
Now, rot.
ความเน่าสลาย จงเน่าสลายไปซะ
เชี่ย คุณตายกรอบ
เอาวิ่ง
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
จะกดผิดเทีย
จงเสื่อมสลายโอ้โห โอ้โห
เอาไม่โดนแม่ง
ไม่โดน โอ้
สตันล็อกตายทันทีแอ
ตอนล็อกตาย
<laughs> เอาไงดีวะ damage กูเยอะเกิน
อ้าว damage ล็อกซี่เยอะเกิน เฮ้ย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 
เอ้าเปลี่ยนคนเฉย
เฮ้ยเชี่ย
คนตีเนี่ยไม่เปลี่ยนคนเฉย
ไอ้ท่านี้โอ้โห
โอ้ยแม่งยังอุตส่าห์เอาให้มาตัว
โอ้โห
เปลี่ยนมันไม่ค่อย
โอ้ย
Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
โอ้โห
โอ้โหสตันล็อกตายเลย รอบที่สอง
เฮ้ย
หานั่นอีกแล้ว
เฮ้ยโดนโอ้โหไม่กลับมาเต็มอีกแล้ว
Let your flesh
โอ้มันเกือบจะตายแล้วว่ะ
by the scarlet rot.
ทำไงนะไม่ฟังโอ้ เอ้า
ตายนั่นนะ
I am Melania, Blade of Miquella.
ไม่ได้ละต้องเริ่มใหม่ละ
กูยอมตายเลยก็ได้ โอ้ยที่เดียวโอ้ย
งัดขึ้น โอ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
The strength
เอ อ
of
เออ
the mark.
ผ่านไหม
ไม่ถือว่าชนะไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่านเมื่อกี้มันต้องขึ้นว่าอันนี้ก่อน
โอ้ย โอ้ยตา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 ย
Be consumed by the scarlet.
ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย
มันถึงนั่นแหละแต่มันดูดเลือดมันคืนมาหมดแล้วอะ
ดูดิ คือโคตรขี้โกงอ่ะถ้าตีต่อเนื่องไม่เยอะกว่ากูอีกอ่ะ
Blade of Miquella.
อ่ะผมแอดริวยืนค้างเลยเป็นไร <laughs> ปั่นไม่โดน
เนี่ยเห็นไหมคือแบบ
ไม่เป็นไร
ใช้อีโมดไม่เป็นไร ดูนะ
โดนท่างัดโดนเนี่ย ไอ้ทางยีวนั่งฟันไม่โดนจับไม่โดน
กูไปเห็นในเฟซเว้ยมันมีคนใช้ท่านอนเว้ย ไม่ตีไม่ตีอยู่ด้วย
I am Melania, Blade of Miquella.
โอ้ย ตาย
By the scarlet
โอ้โห เชี่ย
อื้อหือกูหลบได้อย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
คือมันแทบจะสู้ไม่ได้เลยเว้ยคนหล่ออะ
อุ้ยจับกูโอ้โหปกติมันจะเป็นท่าพุ่งไม่เหรอนี่ฟ้าตัวกูเลย เฮ้ยมันหนะมันไม่แทงมันเปลี่ยนท่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้
มันไม่แทงเปลี่ยนท่านี่ไงมันแทงกูไอ้เหี้ย ท่าพุ่งท่าพุ่ง
ไม่เห็นไอ้เหี้ยตัวกูอยู่ใต้มันเอือ
โอ้โห
แต่ว่าอยู่ใต้ตัวมันมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้โหดูมันโอ้โห ถ้ามันเร็วแบบ เร็วเกิน
นี่น่าจะใช้เวทได้น้อยกว่า
โอ้ย โหดแรงจังวะ
ดอกละ3,000เอาไงวะ หาใครหาดิ
เฮ้ยไปหาบ็อกซี่เฉย
อุ้ย โอ้โหกูกัดแคนนอนมากเลยนะมึง อุ้ย
โอเค
โดนหักเลย
อืม อืม
ลดเลือดให้เยอะที่สุด
แทง เฮ้ย เอากดผิด
โอ้ย
แทงตัวเองเฉย กูตาย กูลืมเปลี่ยนดาบ เฮ้ยมันตีกูมันตี ตัวกูแล้วมันหิวเลือดด้วย
โอ้โหอุ้ยแล้วมัน
ล็อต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  พุ่งมาละแทง กระโดด ลง ลบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ได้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 เราต้องชนะได้ นั่นแหละมึงพลาดแล้ว
เออ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว พัน
มึงต้องงัดให้กูงัดของที่ขี้โกงที่สุดในเกมออกมา
เหี้ย
Every night brings a dream, but the day relentlessly keeps me away. All the rest will be torn up whenever a choice is made.